สวัสดีทุกคนค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋า ยู เอส ปลาหนามกระเบนมาอัปเดตให้กับพี่ๆได้ชมกันและจัดให้ในราคาโปรโมชั่นสุดแสนพิเศษด้วยนะคะตัวนี้ต้องบอกกับพี่ๆเลยนะว่าความสวยความงามจะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสีที่ไม่ค่อยเสมอกันมากนักเท่าไหร่แต่น้องเอ๋ก็จัดให้ในราคาพิเศษมากที่สุดเช่นเดียวกันนะคะพี่ๆขาดูที่มุกนะที่มุกเนี่ยสีไม่ค่อยเสมอกันนะคือความงามจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมสีด้านข้างอาจจะไม่ค่อยมีความคมมากเท่าไหร่อันนี้คือขอพี่ๆที่รับได้นะคะปกติคือรุ่นเนี้ยพี่ๆปลาหนามมันเป็นปลาที่หายากมากเลยนะ สองพันสามร้อยยี่สิบสาม บาทนี่คือราคาในเว็บไซต์ปลาหนามอ่ะเขาจะมีเขาจะมีเม็ดไข่มุกใหญ่เยอะเรียงตัวสวยงามมากเป็นสายพันธุ์ที่โอ้โหถ้ามีปลาสัก ห้าพัน ตัวจะได้ตัวนี้ไม่เกินห้าสิบตัวนะคะพี่ๆค่ะปกติน้องเอ๋ขายถูกมากเลยใบละแปดร้อยห้าสิบบาทวันนี้จัดโปรให้พิเศษเลยห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นพี่ๆค่ะห้าร้อยเก้าสิบ บาทสีดำมีใบเดียวเลยค่ะถ้าสนใจแคปภาพแล้วทักแชทฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ไว้ได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยนะคะดูช่องใช้งานค่ะมีใส่เหรียญด้วยมีช่องเปิดบนใส่บัตรนะคะใช้งานได้ดีมากครบวงจรนะคะใส่แบงค์นะคะนี่แล้วก็มีช่องซิปด้านหลังเอาไว้ซุกตังแบงค์พันด้วยสีดำใบเดียวเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะอันนี้ก็นำมาจัดโปรให้ราคาพิเศษพิเศษจริงๆนะคะต่อกันที่สีแดงไวน์นะคะพี่ๆค่ะอ้าวอย่างเงี้ยน้องเอ๋ให้ดู อาจจะมีความถลอกของมุกอย่างเงี้ยนิดนึงนิดนึงขอพี่ๆที่รับได้นะคะเพราะว่าอันนี้เป็นราคาที่ต่ำกว่าต้นทุนจริงๆปกติแปดร้อยห้าสิบ บาทก็เป็นราคาส่งอยู่แล้วน้องเอ๋จัดให้พิเศษพิเศษพิเศษมากๆเลยห้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ยังมีของแถมให้เหมือนเดิมพี่ๆขาของแถมเป็นซองจดหมายหนังงูที่เพิ่งเข้ามาใหม่สวยและเก๋มากเอาไว้ใส่บัตรได้อย่างเลิศจึ้งมากเลยนะคะสีแดงไวน์น้องเอ๋เนี่ยเออรับได้สามใบนะคะ สีแดงไวน์รับได้สามใบนะอ่าตัวนี้จะแบบเข้มนิดนึงตัวนี้ก็จะมีความสดกว่าหน่อยนึงนะสามใบนี้นะพี่ๆนะเห็นไหมชอบสีนี้สีนี้จะดูแบบ อ่าตัวนี้จะเป็นแบบออกแดงไวน์ตัวนี้จะเป็นแบบแดงบลูเบอร์รี่นะคะจะมีความเข้มกว่านะดูนะอ่าอย่างเงี้ยอ่าตรงเนี้ยตรงนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ขาดไม่ได้ถลอกนะพี่ๆแต่สีมันไม่ลงร่องอ่าสีมันไม่ไม่ลงร่องแต่น้องเอ๋จัดราคาพิเศษนะคะพี่ๆค่ะจัดราคาพิเศษนะห้าร้อยเก้าสิบ บาทสีแดงตัวนี้จะไม่มีช่องใส่บัตรนะคะน้องเอ๋เปิดให้ดูนะเฉพาะสีดำสีเดียวที่มีช่องใส่บัตรนะคะด้านในเป็นหนังวัวค่ะเฉพาะค่าซับในก็โอ้โห เกินแล้วนะคะ ราคาเกินเกินมาตรฐานเลยนะคะพี่ๆขาแล้วก็ปลากระเบนตัวใหญ่ๆสวยๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสีแดงนะคะ สีแดงสด ราคาโปรโมชั่นสุดแสนพิเศษ แข็งแรงทนทานใช้งานได้ดีหนังปลากระเบนแท้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทมีเท่านี้เลยนะพี่ๆนะน้องเอ๋เอามาให้นะคะ ราคาพิเศษจุกๆเลย แล้วคือคือถ้าน้องเอ๋ไม่บอกจริงๆนะพี่ๆขายเป็นงานราคาปกติได้เลยนะคะ แต่ว่าน้องเอ๋ก็นำมาจัดโปรให้กับพี่ๆหลายๆท่านถามหาราคาโปรมาอยากได้ของขวัญของฝากน้องเอ๋ก็จะคัดตัวที่ อ่ะจริงๆแล้วน้องสวยนะคะ สวยเลยแหละถ้าคนดูงานไม่เป็นเนี่ยจะจะไม่รู้เลย น้องเอกก็จะคัดให้สวยที่สุดเท่าที่จะสวยได้ แล้วก็ให้ราคาพิเศษที่สุดเท่าที่จะพิเศษได้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะพี่ๆนะ พี่ๆขาดูเม็ดไข่มุกก่อนใหญ่สวยจึ้งมากเห็นไหมเห็นไหมงานตัดยงตัดเย็บคือดีนะคะอ่ะอาจจะมีตรงสีนิดนึงที่น้องเอ๋บอกว่าตรงเม็ดอาจจะมี อ่าไม่คมชัดมากนักเท่าไหร่นะอ่าขอพี่ๆที่รับได้ในราคาแปดเออในราคาห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะซับในสีแดงสดสวยมากเลยนะคะอาชอบก็ทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยแล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ